สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็มีแนวทางทั้งปล่อยต่องวดครับผม ตำลาวเด้อครับพี่น้อง แล้วก็มาสรุปให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งไปนำกันพร้อมครับ งวดว่างหันก็แตก 47 74 ครับพี่น้องเนาะ หลายสำนักอยู่ครับผม แล้วก็แตกบนล่างก็มีครับพี่น้องเนาะ อาจารย์เอเข้าทั้งบนทั้งล่างครับผม ทั้ง 49 แล้วก็ 74 ครับพี่น้องเนาะ ตำลาวงวดวันที่ 8 ที่ผ่านมาครับผม 7 มาครับพี่น้องเนาะ 7 มาครับผม แล้วก็แตกหลายสำนักครับผม 44974 ครับผม เลขออก 44974 ครับ ก็ดีใจกับพี่น้องเอฟซีครับผม ที่เกาะติดแนวทางตัวเลขกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอต่องวดครับผม สามสำนักเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ที่เคยทำเป็นประจำ พร้อมกับชุดสรุปไปในตัวครับผม กับสามสำนักก็คือพ่อลาดพร้าวครับพี่น้องครับ พ่อลาดพร้าวงวดว่างหันกะกอดข้อกันมาครับผม 74 ครับ แล้วก็ในส่วนของเด่นเดินดีครับผม เข้าครับพี่น้องเนาะ เข้าที่ 7 แล้วก็เก้ามาเชียร์หลุดครับผม ของเก้ามาเชียร์หลุดครับ ก็จะมานำเสนอเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ สามสำนัก แล้วก็ชุดสรุปแล้วครับพี่น้องเนาะ เป็นข้อมูลตามต่อครับ เป็นข้อมูลตามต่อให้กับพี่น้องเอฟซีครับ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางชุดสรุป แล้วก็ปล่อยต่องวดสามสำนัก นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ก็ติดไว้ครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้าเซียนใดมาก่อน เดี๋ยวนำเชียร์พารวยก็จะนำเสนอเป็นลำดับต่อไปครับผม ครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวชุดสรุปเป็นข้อมูลตามต่อแล้วก็ปล่อยต่องวดสามสำนักกันเลยครับ ครับพี่น้องครับผม พ่อลาดพร้าวครับพี่น้องเนาะครับ นี่ก็ถือว่าสุดยอดครับผม เลขเพิ่นกอดข้อกันครับ 74 ครับพี่น้องเนาะ 74 ครับ เลขพ่อลาดพร้าวงวดที่ผ่านมา เอามาเบิ่งงวดนี้กันเลยครับพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 10 มกราคม 68 ครับผม พ่อลาดพร้าวมีของใหม่ของเก่าให้พี่น้องเบิ่งเทียบด้วยกันครับ เด่นบนล่าง สูตรที่ 1 7 กับ 8 ครับผม สูตรที่ 2 0 กับ 3
เข้า นี่ครับ วันนี้ก็ 80 นี่บัดนี้
ระวังเด้อครับพี่น้อง
80 กับ 03
ครับ เดี๋ยวสิกอดข้อกันอีกบ่ครับผม งวดวันที่ 10 นี่ พ่อลาดพร้าวครับ
อย่าลืมนะ 03
อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง
กับ 80
ครับ เอา สำนักต่อไปครับผม เด่นเดินดี งวดว่างหันเข้า 7 ครับผม เลขออก 74 ครับ มาเบิ่งงวดนี้กันเลยครับพี่น้องเนาะ เด่นเดินดีงวดนี้ได้345ครับผม345เอา ทั้งเทียเดินเด่นดีกับไปประกบกับพอลาดพร้าวเด้อครับพี่น้องนี่ ระวังให้ดี อาจจะเป็น30ก็ได้ครับผม ครับ
ใส่หมวดว่าหัน
นี่งวดว่างหัน74มันมี 7นี่มี4
74 อืม
งวดนี้มันมี3ครับ นี่นะครับผม เอาสำนักต่อไป สูตร9มาเชียร์ว่างหันรุดเด้อครับพี่น้อง งวดนี้ได้901ครับผม901จังใดก็เบิ่งเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะ901เลข ตำลาว9มาเชียร์ครับผม เอาวันนี้ต่อไปจะมาสรุปตัวเลขให้พี่น้อง FC เบิ่งได้ครับผม มีสำนักไหนแน่เขาครับผม เป็นข้อมูล ครับ
นี่เด้อก็มาเสียก็มีศูนย์นี่ดิเถอะ
แมน อาจารย์ผู้ครับพี่น้องเนาะ อาจารย์ผู้ เข้าวิ่งลูด7แล้วก็74ตรงๆเลยครับพี่น้องเนาะ ตัวเน้นพร้อมครับผม74ตรงๆอาจารย์ผู้ครับผม ถือว่า สุดยอดครับพี่น้องเนาะ อาจารย์ผู้ครับ ต่อมาอาจารย์เอปันโชคครับพี่น้องครับผม เข้าเด่น4แล้วก็ชุด ประกบคู่47และ49ครับพี่น้องเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อครับผม อาจารย์เอปันโชคครับ นี่ก็สุดยอดครับพี่น้องเนาะบนล่างเลย ครับ
โอ้ หน่อยคูอยู่ดิ
นี่ ครับ แล้วก็พี่ประกายครับพี่น้องเนาะหลักร้อยเข้าที่4เด้อครับผม หลักร้อยเข้าที่4ครับ เสียดายเพิ่นให้ รูด7บนครับผม หลักร้อยเข้าที่4ครับพี่น้องเนาะพี่ประกาย อาจารย์เอก ครับเด่นประกบ4เก่าแล้วก็มาชุด2ตัว7447นี่นะครับผม อาจารย์เอกครับผม อาจารย์สุเมธครับพี่น้องเนาะ นี่ก็6คู่ครับผมเข้า47ครับผมเด่นเข้า7ครับ ถือว่า เด็ดหลายอาจารย์อยู่ครับพี่น้องเนาะโดยเฉพาะ47
47เข้าหลายเนาะ
เมียน
แต่ว่า6อิหยังก็เถาะ64ยังมา94อีกอ๋อ
เมียน
โอ้
เลข พ่อชนินกอดข้อกันอีกแล้วครับพี่น้องเนาะชุดประกบ เดี๋ยวก็ชุดเด่นประกบเดี๋ยวก็ชุดเด่นกอดข้อกันแล้วก็ชุดประกบกอดข้อกัน สังเกตเบิ่งได้ครับผม ครับ74ครับพี่น้องเนาะชุดประกบ เลขแต้มเข้าที่1ครับผมครับพ่อชนิน พ่อเสิร์ชงวดนี้เด่นรองกันเพิ่นหลุดเด้อครับผมไปเข้าเลขหลักหน่วยครับพี่น้องเนาะ9ครับ พ่อไพบูลย์ ครับให้บนลงล่างครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่ากันล่างอยู่47ครับพี่น้องเนาะ เลขเด่นก็กอดข้อกัน4กับ9ครับผมหลักร้อยเพิ่นหลุดครับพี่น้องครับ เลขวินป้าดา6ตัวครับพี่น้องเนาะ เข้า49ครับพี่น้องครับผมเข้า49นี่นะครับผมป้าดา เลขวิน เซียนกระทุ่มแบนเข้าตัวเด่น9ครับผม ครับ คนภูเขาครับพี่น้องเนาะเข้าตัวเด่นเก่าคือกันครับพี่น้องเนาะครับผม สามสำนักปล่อยต่องวดครับพี่น้อง พ่อลาดพร้าวเด่นเดินดี9มาเชียร์ครับผม เทียบเพิ่งใส่กันเด้อครับพี่น้อง สามสำนักนี่มักจะกอดข้อกันหรือว่าประกบคู่กันเด้อครับผม ครับ นี่นะครับพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไว้ น้ำเชี่ยมักตัวเลย
มัก30กับ
80
80นี่ก็ติด0ติด3อีกเอาเท่า
แม่น
นี่เอามาใส่พออีก
ครับลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะเทียบหลายๆสำนักเบิ่ง
นานๆที่มากเขาดิน้ำเชี่ย
<laughs> พอจะเล่นศีลมันน้ำเชื่องวดว่าหันบ่ตามแต่ว่าเลขมักจะออกย้อนหลังตลอดเลย เพิ่นให้วันจันทร์ จะไปออกวันพุธจังซี่ไหม เพิ่นให้วันศุกร์งวดก่อนพุ่นไปออกมาออกวันจันทร์ตลอดเลย เดี๋ยว งวดบ่หันบ่ได้ตามเดี๋ยวตามไหมครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขตำลาวเด้อครับพี่น้องวันที่10มกราคม68ครับผมถึงมาสรุปให้พี่น้อง FC เบิ่งแล้วก็ ปล่อยต่องวด3สำนักเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับ เอาถ่ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีถูกหวยและเงินไปน้ำกันครับผมในงวดวันที่10 มกราคม 68สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ